โอ้ย เป็นมื้อเป็นเว็นมานี่มันเป็นหยังกับลูกกับเมียนี่ ปามจักมื้ออยู่เมียมันเป็นอีหยัง ฝนก็สิตกเพราะฝนบัดนี้ครึ้มเข้าครึ้มเข้าแล้ว อากาศก็เลย เมียนี่มันเป็นอีหยังวะ แปลกสงสัย โอ้ เว้าหยังมันก็หงุดหงิด เว้าหยังขึ้นมันก็ฮ้องใส่ เว้าขึ้นหยังมันก็บ่พอใจ เป็นจั่งใดบ่เป็นหงุดหงิด เป็นอารมณ์เสียของมัน งึดอยู่เด้ เมียนี่ก็ได้ หรือมันเป็นวัยทองมันบ่ หรือว่ามันสิเบิดประจำเดือนบ่วะ หรือว่าอารมณ์ทางเพศมันบ่มีบ่วะ เว้าหยังมันก็ผิดตับมัน เว้าหยังมันก็บ่พอใจ นี่แหละนี่ มื้อนี้คือกันจังซี่นะ มันตื่นไปบุนี่ มันนึ่งข้าวนึ่งน้ำไป ไม่เฮ็ดอยากให้กินไปบุนี่ โอ้ย มันก็น่าเมียนี่ ไปจั่งใดมาจั่งใดวะ โอ้ย เฒ่า เฒ่าเว้ย มันตื่นไปวะ โอ้ย มันก็ตื่นบ่นี่เมียนี่ สงสัยมันตื่นเด้นี่ แฮงเฒ่าไปหน้า แฮงเว้ายาก เฒ่าไปหน้า แฮงเอาแต่ใจ โอ้ย มันก็โพดโพ เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจ เงินเฮาก็เป็นคนหาให้เนาะ โอ้ย งึดหลายเมียนี่ก็ได้ ไปตื่นเนาะ เฒ่า เฒ่า โอ้ย ฮ้องบ่ได้ยินบ่นี่ เออ โอ้ย เจ้าเป็นหยังเฒ่าเดี๋ยวนี้ เจ้าคือเป็นทรงแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ โอ้ งึดหลาย เป็นหยัง
ซัง
เอ้า ข้อยเป็นหยังให้เจ้าซังเฒ่า
เมื่อคืนนี้ก็บ่เฮ็ดให้ นอนก็นอนซื่อๆ มันไม่เป็นหมู่กัน
เฮ้ย
บ่เบิ่งเจ้าของจักหน่อยได้เดี๋ยวนี้หั่น เว้าก็บ่เข้าหู เว้าผิดตับแล้ว
เฒ่า
ไม่หยัง
อันหนึ่งแล้วบ่เข้าหั่นนะ
เข้าบ่
เออ
นึ่งแล้ว
บ่
แต่ว่าข้อยนึ่งไว้กินข้อยผู้เดียว
เฮ้ย
อยากกินก็ไปหาเฮ็ดสแต็กกินเองโลด เว้าบ่เข้าหู เว้าผิดตับกูเลยหั่น บ่ต้องกินมื้อนี้หั่น เฮ็ดกินเองเลย
นี่เฒ่า ปานนั้นบ่ เดี๋ยวนี้ข้อยเฮ็ดเรื่องผิดตับเจ้าเดี๋ยวนี้เฒ่า
ก็ปานนั่นแหละ แล้วบ่ฮู้โตติ ว่าเว้าบ่เข้าหูหั่น เฮ้ย
โอ้ย อันแนวอยากแนวกินก็บ่เฮ็ดไว้บ่เฒ่า
บ่ ไปหาเฮ็ดกินเองโลด
โอ้ย ปานนั้นบ่เฒ่า
ปานพุ้นละ
อุ้ย เนาะ มันก็โพดโพด เฒ่า เจ้าเป็นจังซี่ เจ้าเฮ็ดแบบนี้นั่น เจ้าเป็นคนโมโหง่าย โกรธง่ายจังซี่นั่นน่ะ
มันเป็นหยังล่ะ
มันสิเฒ่าไว มันสิแก่ไว มันสิเฒ่า มันสิเหี่ยวไวหั่นน่ะ อย่าไปโกรธหลาย เออ
แม่นบ่
เออ
ต้องลดลงอีก
เออ
เอา มันต้องเฮ็ดจังใด จังสิบ่เฒ่าลงนะ
เอ้า มันบ่ยากเด้อล่ะ เฮ็ดตามหมอแนะนำก็ได้ตั๊ว
เออ หมอว่าแนวใด
เอ้า เขาให้กินอาหารครบมื้อละห้าหมู่แม่นบ่ เออ เจ้าก็สแต็กมื้อละ 10 หมู่พุ้นตั๊ว
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มสิบ่เข้าหูอีกแล้ว
บัดนี้ขอให้นอนเด้หมอ ขอให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอ เออ อย่างน้อยก็ให้หลับมื้อละ 8 ชั่วโมง อย่างน้อยเด้
เออ
เออ แต่ว่าเจ้าหั่นมื้อละ 14 ชั่วโมง
ว่าจั่งใดก่อนนะ
เจ้าหั่นนอนมื้อละ 14 ชั่วโมง
นอนมื้อ 4 ชั่วโมง
เออ ข้อยนอนมื้อละ 8 เจ้าของฟาด 14
เว้ย เจ้าก็เว้าโพดโพด
แต่ว่ามันก็มันตามที่หมอบอกอยู่นี่แหละเฒ่า
เป็นอะไรสวยขึ้น
เฒ่ากว่าเก่า
เว้ย เฒ่ากว่าเก่า อุ้ย สินอนนอกมุ้งแม่นบ่มื้อแลงนี่ฮะ
บ่ ข้อยสิไปใส่เบ็ด
สิไปใส่เบ็ดติ
เออ
สิไปก็ฟ้าวไปเด้ ฮู้บ่อันนั้นแม่นหยัง ฮู้อยู่ตั๊ว ฮะ
เออ โอ้ยเนาะ เอาตรงๆ เฒ่า เจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้เฒ่า
มันหงุดหงิด อารมณ์เสีย ฮู้ว่าคนมันบ่ได้แหม มันหงุดหงิดแหม
ฮึ บ่ได้
เออ
อันว่าหงุดหงิดนี่มันหงุดหงิดอีหยังเฒ่า เจ้าบอกข้อบกพร่องข้อยดู
ยังบ่ทันฮู้โตติ
จักแล้ว ตื่นขึ้นมา ค่ำมาเจ้าก็เป็นจังซี่ อารมณ์หงุดหงิด เจ้าเบิดประจำเดือนบ่หรือจังใด
มันก็อารมณ์แบบคนประมาณแบบว่า มันบ่ได้แหม มันบ่ตกถึงท้องหั่นแหม
เฮ้ย
เออ มันวัยนี้แหม มันก็ต้องการหั่นแหม
เอ้า วัยรุ่นนี้เขาว่ามันเบิดประจำเดือนแล้วบ่แม่นบ่
บ่แล้ว
โอ้ งึดหลายบาดทีนี้
คิดเลยแม่ สิเอาจังใด มันบ่ลงง่ายเด้ มันขึ้นอยู่ดิ
ว่าจั่งซั่นบ่เฒ่า
เออ
ใจเย็นนะวะ
ว่าจังใด
เอาวิธีเฒ่าไป
เอาจังใด
ไป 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 ข้อยสิจัดให้ไปเฒ่าไป บอกเขาไป ข้อยสิจัดให้เฒ่าไป มามาเถอะ เป็นไง
เออใครอยู่บัดนี่
อัน
เจ้าอันใด
เป็นจะได้กินข้าวอยู่บ่ค่อยเนี่ย
โอ้ยก็ได้กินหั่นน่ะเนาะ
บ่
เออ
เจ้าหนึ่งเขาไว้เราบ่ที่นี่
เรียบร้อย
บ่ โอ้
ค่อยต้มไก่ไว้ให้เจ้าเรียบร้อยเลยเด้
เอาเฒ่าไปอุ่นมาได้ไปอุ่นมาเขาอุ่นเขาอุ่นน้ำมาเด้อ
ต้มใส่ขาอ่อนบ่ได้แนวเจ้ามัก
บ่
เออ
โอ้
ใส่ใบมะขามบกบ่ได้
เออไปเฒ่าไปเจ้าไปหาออกมาเด้อก่อนจะไปถ่ายกินเด้อ
จ้า
โอ้ อือโอ้ ย บ่ได้แท้ เนาะ อันมันมามันของขาดของขาด บ่ได้แท้กูไปเฮ็ดการบ้านให้มันเนาะ มา มึงดูกูน่ะมันสิต้มฮอดไก่ใส่ข่าให้ กักสูตรแล้วบัดนี้โอ้แปลว่ากูบกพร่องผิดพลาดมาตลอดตัวนี่กูละเข้าใจผิดว่า มันเบิดประจำเดือนมันเป็นวัยทองมันแค่วัยมันเป็นวัยต้องการ เฮ้ย เอ้า โอ้ช่วงนี้มีความสุขเว้ย ลูกเมียก็ได้ใจขนาดเลยตื่นขึ้นมามันเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้พร้อม อยากกินหยัง โอ้ ได้การได้การ แบบนี้นะ มันต้องแบบนี้อีหลีว่ะ โอ้ เฮานี่เข้าใจผิดมาตลอดเลย
เท้า เจ้ากินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
เออเฮ้ยเฒ่าได้ยังกินอะไรเฮ้ย
โอ้ยก็ต้มปลานิลบ่ล่ะเนาะ
ต้มปลานิ่นพุ่นน่ะ
เออ
โอ
ข้าวสวย้แซ่บแซ่บเนี่ยจะมักหั่นล่ะ
บ่
เออ
อุ้ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้บ่แล้ว ซุมื้อนี้เจ้าคือเป็นแบบสดใสเป็น
มีออร่าเป็นบ่
มีออร่า
ค่อยว่าแล้ว
บ่
เฮ้ยก็เข้าได้เข้าน้ำเข้าในแล้วมันก็เป็นเสียนตัว ผิวพรรณก็เปล่งปลั่งหันตัวเอ
บ่ มันเป็นจังได๋เถาะมันเป็นบ่หงุดหงิดขึ้นบ่เรื่องใด
อ แมนเป็นแบบสบายตัวนะเออ้
โอ เป็นสบายตัว
เอ
โอ
อ แบบอารมณ์ก็สิดีแหม
้ บ่
แบบเป็นแบบบ่หงุดหงิดแหมเออ
บ่โอ้
ขนาดใบไม้ติ่งก็ยังยิ้มอยู่เด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ฮึ โอ้ แม่ปานนั้นแล้วก็บ่แม่นนั่นเล่นใบไม้แล้วบ่เนาะแม่เอ้ย
<laughs> บ่ได้แหละอารมณ์ดีอีหลีเลยอ้าย
บ่ บ่ โอ้ต้องจัดจังซี่แม่นบ่เฒ่า
แม่น
โอ้ไปว่า
เช้า
หึ
เช้าหนึ่งครั้ง
หึ
เย็นก็สองสามก็ได้
หึ โอ้
<laughs> แต่ว่าต้องมันเช้าสองแลงสองก็ได้แล้วเนาะ
หึ
คอยอีตนเจ้าอ้าย
อีตูน
เออ
กู เช้าสองแลงสองเออได้การเลยว่ะ
เออ นั่นแหละมันจะค่อยบ่ผิดกัน
บ่ โอ้อันนี้คือสาเหตุแม่นบ่เฒ่า
แม่นแล้ว
โอ้ที่ผ่านมานี่ข่อยบกพร่องว่าเถาะ
ถูกต้องหากกะสิหูโตบ่
อือ เออ โอ้ยเนาะ อันเว้าแล้วก็
ว่าจังได๋
ได้หยังกินเฒ่า
ก็จังว่าต้มปลานิล
โอ้ ต้มปลานิล
เออ จังว่าสิมาหา มาออกมานี่แหละ เจ้าพร้อมละไป
โอ้ พร้อมแล้ว
เออ
เออ โอ้ ต้มปลา คักบ่เนาะ
คักแล้วเนาะ
อุ้ย
ใส่บักกอกมาแล้วคักเข้มข้น
เอ้ย น่ะสุดยอด ต้มปลานิลใส่บักกอก เว้ย ซดเข้าไปสุกอำลำละ
ใช่แล้ว
ป้า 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 สั่งไปกินนะ
บ่
เอ้า
ยังบ่ฮอด
เอา คือว่าจั่งซั่น
แต่ว่าจัดให้ข่อยก่อน
ฮะ จัดให้ก่อน
โอ้
กินก่อนบ่ได้บ่เฒ่า
บ่
เอ้า
สิบ่แซ่บ
ไป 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 หากิน กินข้าวสักก่อนเถอะไป
บ่ ขอก่อน
เออ
เนาะ
บ่ ไปกินก่อนเว้ย
อุ้ย ขัดใจอีกแล้ว
เอ้า เฮ้ย ไป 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 ไปกินก่อนบ่ได้บ่เฒ่าเดี๋ยวนี้
บ่ ขัดใจอีกแล้ว
เอ้า
เจ้าสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด ถ้าบ่เฮ็ดน่ะหม้อต้มปลานิลน่ะคว่ำแน่นอน
เฮ้ย โอ้ มาแล้วนะ
เออ
โอ้ย
จังได๋
เออ ไป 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 สันไป ไปจัดเฒ่าไป โอ้ย มันปวดมันพ่อ โอ้ย เนาะ เอา เอาไปแล้ว มันปวดแล้วสันละ เฮ้ย มันเป็นจังได๋ คือวะ
โอ้ย ปวดจะไปทางใดเว้ย ถ้ากินข้าวกินน้ำนำกับผัวนี่มาป่านนี้อยู่ โอ้ย จักไปใสเว้ย ไปใสมาใสก็บ่บอกเฮาได้เดี๋ยวนี้ โอ้ย ให้เฮาท่าเฮาคองอยู่นั่นแหละ ว่าแต่ก็ช่วงนี้จักมันเป็นอีหยังเว้ย ดวงก็บ่ดี ซื้อเลขก็บ่ถืกนำหมู่จักเทื่อ หมดปีหมดชาติเอาโลด อันคันว่าไปตลาดเนาะ ย่างไปตลาดกัน ไปผิดกับแม่ค้าอยู่ตลาด โอ้ย จักมันอีหยัง ชีวิตนี่ก็ได้ รถกับสิเข้ากับผู้ใดบ่ได้เอารถ โอ้ย แล้วมันเป็นนำดวงบ่ เป็นนำเดือนนี่แหละ ดวงบ่ค่อยดี จักสิเฮ็ดจั่งใดเว้ย ผัวก็จักไปไสเว้ย ว่าสิพาไปดูดวงนำหลวงพ่ออยู่วัดนั่นก็ได้ โอ้ย ออกไปแต่เช้าพุ้นนะ เช้าสวยแล้วก็ยังบ่ทันได้มาอยู่ เช้าสวยเพลงายก็ยังบ่ทันเห็นหน้ามาอยู่ โอ้ย จักมันไปหยังดอก คนนี้อารมณ์บ่ดี หงุดหงิดอยู่
เอ้า
หั่น เดี๋ยวเว้าแล้วก็มาเด้
โอ้ย โอ้ย เมื่อย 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 เฒ่าเอ้ย ช่วยๆ มาว่า
เอา เจ้าไปหยังมาหยังเดี๋ยวนี้ ข้อยเลยท่ากินข้าวกินน้ำนำแหม
โอ้ย จ่มหยังเดี๋ยวนี้เฒ่า
ก็จ่มนำเจ้าหั่นตั๊ว เดี๋ยวข้อยท่ากินข้าวกินน้ำนำแหม
ข้อยไป ข้อยก็ไปเพื่อเจ้าตัวนี้แหม
เจ้า ไปเพื่อหยัง
เอ้า ข่อยไปหาโยมพ่ออยู่วัดมา
เออ
โยมพ่อข่อยน่ะที่บวชอยู่อันวัดนั่นน่ะ
เออ
ลาวเคยเบิ่งดวงเบิ่งหยัง ลาวดูดวงแม่นซะเด้เดี๋ยวนี้
เอา บ่
เออ เขาว่าข่อยเป็นห่วงเจ้าน่ะ ข่อยเลยไปแต่เช้าไปหาลาวพุ้นน่ะ
บ่
เออ
เอา ไปเบิ่งดวง
เออ
เฉพาะเจ้าบ่ หรือว่าของข่อย
โอ้ย ของข่อยเบิ่งแล้ว ของข่อยบ่ได้มีหยัง ของข่อยสบายราบรื่นช่วงนี้
โอ้
แต่ว่าของเจ้าเด้อเฒ่าเด้อ
เออ เพิ่นว่าจังได๋ล่ะ
โอ้ย ข่อยก็เลยบอกว่า หลวงพ่อ เบิ่งให้แหน่ อันเมียข่อยนั่นน่ะ
เออ
มันช่วงนี้มันดวงบ่ค่อยดี ซั่นดอกว่า
แม่นหั้นแหละ
เออ ข่อยก็เลยไปบอกหลวงพ่อว่าช่วงนี้จักเป็นหยัง เมียข่อยไปไสกะนั่นอันนี้ผิดกันกับผู้นั้นผู้นี้มา
เออ
แล้วก็มีปัญหามาว่าซั่น
แม่นอยู่ดอก
เออ ข่อยก็เลยไปเบิ่งดวงซะเด้ หลวงพ่อเพิ่นก็เลยทักว่าจังซี่
ทักว่าจังได๋
เออ เพิ่นทักว่าหั่น เออ ระวังเด้อ เด็กเอ้ย ว่าซั่น ระวังเมียมึงนั่นน่ะ เออ สิมีเรื่องมีราวถึงขนาดเลือดตกยางออกพุ้นเด้ ว่าซั่น
โอ้
เออ
เออ
ปานนั้นแล้ว
โอ้
เพิ่นยังบอกอีกเด้
เออ ว่าจั่งใด ว่าจั่งใด
ให้มันระวังตัวดีๆ เพราะว่าพักนี้ช่วงนี้น่ะนะ มันอาจสิมีเรื่องมีราวถึงขนาดได้ขึ้นโรงขึ้นศาลพุ้นเด้
ป๊าด ปานพุ้นบ่
เออ
คือมาเป็นตาย้านนี่เนี่ย
เออ
เออ แล้วบัดนี้เจ้าเอาหยังให้เพิ่นเบิ่งแหละ เอาวันเดือนปีเกิดบ่ หรือจั่งใดไป
บ่ บ่ ลาวบ่ได้ว่าจั่งซั่นแหล้ว
เอา แล้วเพิ่นเบิ่งจากหยังซั่น
เบิ่งจากนิสัยเจ้าหั่น
ว้าย เบิ่งจากนิสัยข้อย
เออ
เอ้ย เอา คือว่าจั่งซั่นเฒ่า
เจ้าก็เบิ่งในปากเจ้าหั่นน่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ เว้ากับคนบ่ม่วนเคยอยู่บ่ โอ้ ยังขึ้นตาสักใส่ แต่ผัวยังตาสักใส่ โน่ ยังระวังตัวได้ไหม เอ้ย หลวงพ่อมันบอกว่าบ่ต้องไปเฮ็ดหยังดอก บ่ต้องไปแก้เก้อเก้ออิหยังดอก ไปบอกเมียมึงให้มึงหลงปากจักหน่อยแน่ว่าซั่น
มันเป็นนำปาก
เออ
อันให้ลดลงบ่
ให้ลดลง
เออ
เกิดเป็นมื้อเป็นเว็นมานี่ จะจ่มกับจ่ม ตื่นเช้าขึ้นมาจังซี่ล่ะ จ่ม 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 จนแล้วหลังแหวนจักมื้ออยู่
จ้า อันกินข้าวแล้วบ่
ยังนี่ก็จังว่ามานี่แหละ มาว่าก็จ่ม มาถามหาเหตุผลซะก่อน ได้หยังกิน
ต้มปลา
เออ ว่ามันม่วนจังซี่ ให้ว่ามันม่วน เออ ป่นปลาบ่เนาะ
จ้า
เออ ลวกผักพร้อมบ่ล่ะ
แม่น
เออ ไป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  ซั่น ไปกินข้าวไป
ไป เดี๋ยวค่อยไปหามาให้กินก็ได้ดอก
ไปหามาให้กิน
เออ จะนั่งอยู่นี่โลด
โอ้ คือดีเลยว่ะ อีหลีเด้
จ้า
เออ จังซี่เฒ่า อันบ่ม่วนปานนี้
อาจจะไหน
ป้าสาวก็จัดให้จักดอกปะนะ
แม่นบ่
เออ จังซี่แหละ เป็นลูกเป็นเมียน่ะนะ มันต้องเว้าม่วนๆ
ติ
เออ อวัยวะเพศมันจังมีรู้ความรู้สึก บ่แม่นค่ำมาแลงมาตื่นขึ้นมานั่น จักเสียงจ่มเสียงฮา เฮ็ดจั่งใดมันสิแข็ง มาเฒ่า เดี๋ยวนี้มันแข็งแล้วเจ้าว่าม่วนเลย <laughs> ลุกมาเฒ่า มา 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 ก่อนกินข้าวแล้ว มา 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 ก่อนกินข้าว มา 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 มาเฒ่า มา เอาท่ายังไงเฒ่า เอาท่ายังไง
อะไรนั้นโต
โอเค